สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับทัพหมาก <laughs> ทัพม้ายูนิคอร์นนะครับกับคุณชอบมากระดานนะครับโอเคคุณชอบมากระดานเนี่ยแต้ม 1,600 นะครับ เรามาเดินกันเขาเดินเป็นแบบเหมือนจะเป็นม้าเทียมมั้งหรือว่าจะเป็นย่องย่องม้าขโมยอะไรเงี้ยครับ ไงดี ทิมไปเลยแล้วกันนะครับ เขาวู้เขากินเลยเว้ยแบบ อันนั่นแน่อะไรอย่างนี้เลย เราเอาม้าโยกไปคุมนะครับ ดูสิเขาจะยังไงต่อไปครับโคนเรา เดี๋ยวเราจะต้องป้องกันไว้ นะครับ เผื่อเขาจะเอา ป้องกันไม่ให้มาเขาลงมานะครับ ไปครับมาเรา จะทำยังไงจะทำยังไงคุณชอบมากระดาษ เอาละเขาโคนมาครับเอาขุนขึ้นไปเตรียมพร้อม ม้าเขามาทำไมเยอะแยะเนี่ย ทิ่มเลย ดูสิเขาจะทำยังไง เขาจะทิ่มลงมาหรือว่าเขาจะกิน นั่นแน่เขากินครับเราจะต้องรักษาเบี้ยตัวกลางเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนเขาลงมาดูสิเขาทำไงเขาต่อเรากินเลยครับ ไปครับไปครับ ไปครับไปครับโคนไปแล้วครับ มาเราจะ ยังไงดี กระโดดแล้วกันเราเป็นม้ากระโดด ม้ากระโดดโอ้นั่นแน่เขาจะกิน2นะครับแต่ว่าเขายังกิน2ไม่ได้ครับเพราะว่า โคนเขาไอ้นั่นอยู่โอเคถ้างั้นเรากินตัวนี้ก่อนครับ เรากินลุกเข้าไป เขาต้องหนีนะรู้สึกเขาจะต้องหนีแหละ หนีรัวๆ เขาปิดไม่ได้หรือเปล่าอาจจะปิดได้ก็ได้นะ เอาตัวนั้นปิดนะครับ เอาละถ้าเขาปิดเราก็ไปครับป้องกันไว้ นั่นแน่ กินครับกินครับ ถ้าผมขึ้นข้างบนตายเลยนะแพ้เลย เรารู้ครับเรารู้งาน ถอยมาตรงๆแล้วกัน โอเคเขาทำไงครับเขาก็ได้ประมาณนั้นขึ้นไปขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นบน เราไงครับ เขายังทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเขาแล้วนะ กินเลยครับ เหลือลำเดียวแล้วเราเก่ง เราป้องกันไว้ครับ เขาน่าจะเอามาฟาดม้าใช่ปะ เออเว้ยเขากินได้นี่หว่า ถอยมาปุ๊บเขาเอา กินชึบชึบ ชึบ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  ไม่ทันว่ะ อ่ะลองดูลองดูลองดู เขาน่าจะกินม้าผมก่อน ผมดันลุกเข้าไป ดันลุกเข้าไป กินแม่งเลย ไป ลุกแม่งเลยแดกม้าด้วย ใจร้ายเราเป็นคนใจร้าย กินแม่งเลย ใช่ เขาต้องดันโคนนะครับเพราะว่าอีกฉึกหนึ่งเราก็จะอ้าวเขาไม่ดันเว้ย แพ้สิครับงี้ โอเค วันนี้ก็